นี่ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ สวยไหมคะคุณแตน
สวยค่ะ
ชอบมาก
อลังการมากเลยนะคะสวยงามอลังการมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณพิมาชอบไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ สวยเนาะ
สดใสมากเลยครับวันนี้
สีงาม
สดใสมากเลยค่ะวันนี
สวยงามมากเลยค่ะ
้ สองมหัศจรรย์เจ็ดสิบสองเหรอคะ แต่เคยเห็นในทีวีเขามีรถไม่ใช่ที่นี่เหรอคะที่มีรถผ่านเข้าไปอ่ะไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเจ็ดสิบสองมหัศจรรย์เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นร้านขายของนะคะ
คนละที่เหรอคะ อ๋อ
ส่วนข้างบนก็ไม่ได้ใช้งานอะไร
อ๋อ ไม่ได้ใช้งานอะไรนะคะ
ค่ะ เป็นข้างล่างจะขายของพื้นเมืองนะคะ ราคาก็จะต่อได้นะคะ
อ๋อ
เวลาจะถามราคาก็คือตั๋วสั่น
พอได้ ตัวสั่นนะ
ค่ะ ตอนส่วนเวลาจะต่อราคาก็ช่วยจิ
เอาเมื่อกี้
ช่วยจินะคะแล้วถ้าเกิดจะเข้าห้องน้ำนะคะ
ถามราคาตั๋วสั่นแต่ เข้าห้องน้ำก็จำไม่ได้เลยค่ะ
เธอซั่วเธอซั่วค่ะ
อะไรเอาใหม่นะคะ
เธอซั่ว
เธอสวย
เธอซั่ว
อาหายไปไหนกันหมดแล้วอะ
เขาเขาไป
เลย
ใช่
สวยมากเลยค่ะ
ถ่ายไหมคะ ถ่ายถ่ายให้หน่อยดิ
ใครอยู่เมืองไทยเอาใครได้
ให้ให้เขาถ่ายให้ให้เขาถ่ายให้
สวยจัง อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณลิลลี่ถ่ายให้
เออให้
สวยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฝากน้องเขาถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
ไหนสวยจังอ่ะดูสิ
น้องเขาถ่ายฝากให้เขาถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
ถ่ายเพื่อนๆ ถ่ายเพื่อนๆก่อนนะคะ
ฝากฝากน้อง
ถ่ายเพื่อนๆก่อนนะคะ
เขาถ่ายสวย
อ่ะยิ้มยิ้ม เห็นเราไหมคะ เห็นเราไหมคะ
เจ็ดสิบสองมหัศจรรย์ค่ะ มากนะคะสวยงาม โอ้โหอลังการมากค่ะ
ถ่ายแป๊บเดียวนะได้เวลาออกแล้วได้เวลาออก
อ้าวเหรอ
ตื่นตาตื่นใจเนาะ
ตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ
เฮ้ยแบบดีว่ะ ถ่ายดีเนาะ
ชอบใช่ไหมคะ
สวยจังเลย
สวยจังเลยไปซื้อลอตเตอรี่กันเถอะ
สวยจังเลย
ไปไปซื้อลอตเตอรี่กันจะไปซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกนะคะแตงเซียกี่เอาไหม
ไปซื้อลอตเตอรี่ ค่ะ
ห้าสิบ
สิบหยวน